17บทสวดพัทเทกรัตตะคาถาอาตีตังนานวาขะเมยยะนณปฏิกังเขะนาคะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญา,าตทีตามปาหินันตังอะปัตตันจะนาคะตัง,ตงสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ัาจบปน,นันตโยธรรมตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังขุป,ปังตังวิทามานุพะโรหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงันไม่คอนแคลในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ป,ป,ปลูกโป่งเถิดอัจเฉวากิจจามาตตปังโกชัญญามาละนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังฆารันเตนามห้าเซนีนะมาตุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัทุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหารีมาตาเปิงอโหระตามาตันที่่างตังเวพระเทการตาตตติสั้นตัวจิกเตมุนีติพระอุณีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนังเจริญด้วยประการชนิดแหล18บทสวดพินหะปัจจวคณปาธะ ชาลาธโมมหิชาลังอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมพลความแก่ไปไม่ได้พยาทธมธโมมหิพยาทิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธาธโมมหิมารณนางอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพลความตายไปไม่ได้สัพเพเหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสโกมหิกรรมทายาโทกรมโยนิกกรรมะปันธุกรมปฤฤะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรมังกรตสามีกา,ายานางวาปาปากังวาตัสสาทายาโทภวิสามี เราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปฟังอัมเหหิปินห้างปัจเจวคิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวัน,ท,วนทุกวันเถิดส,สิบก้าบ,บทสวดเทธธวตาอุโยชนคคาถา ทุกขปตติจาิณทุกขาพยาปาฏิจารณพยาโสกปตติจารณ์โสกาโนตุสพเพปิปานิโนเอตาวาตาตะออามหิสัมปะทังปัญญสัมปะทังสพเพเทว,วานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยา ฐานังท,ท่านตุสะทะัทธายาซีรักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาหุนตุขันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภระปะัตตาปัจเจกานันตจะยังพระรังอรหันตานันตเตจนารักขังพันธามิสัพพโซ่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรมยังปฏิเทวนาคาถายโยพนามาเส ญาเทวตตาสันติวิหารวาสิณีทูปเปยขเรพอทีขเรตหิงตหิง ตาธรรมะทานีนะพระวันตุปูชิตาสดทิ้งกระโดนเตตวิหารมันทะเรเทราจามาชานวกาจพิกาโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาขามาจัดเทสานิขามาจัดอิสราสปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตสราผู้ชายเยปิจ่าอนัสัมวาสังเสตชาตาอัทโวปาติกาเหนียญนิการธรรมารังปฏิจเตสเพปิทุกขสการนทุสรายัง ธาตุจีรังสตังธรมโมธรรมธตราชกุคาราสังโฆโหตุสะมะโควาอัธายาจจาหิตายาจามเฮระคตุส,ทสัทธโมธสัพเพปิธรรมจานิโนวุติงซัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยาปเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถา,าอันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเส ປັນຍາສิทທານິກະຕສາຍະນັນຍານິກຕານິເມເຕສັນຈະພະກિໂນຫントສຕະນັນຕະປະມານະກາເຍພຍະຄຸນະວັນຕຈະໄໝຫາມິຕາທະຍທິດມຈປະທິດທະວາັນເມສຕະເວນິນ สัตตาติทันติโรกัสมิงเตหพุมาจตุโยนิกาปเจกัจจตุวการสังสารันตาภาวะภเวยาตังเยปฏิทานัมีอนุโมทันตุเตสยังเยติมังนาปจานนติเทวเตสังนิเวทยุงมัยาทินานุปญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสัตตาสัทธาหุนตุอเวราสุขชีวิโนเขมะปัทันจตปปนตุเตสาสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่พระเจ้าได้ทําแล้วคือช่วนเราได้เป็นที่เราผู้มีคุณมีมารดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางและมีเวนก็ตั้งอยู่ในโรคเกิดในภูมิ 3, สามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหาได้สร้างกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วพอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองถือว่าสัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพบทั้งหลายจึงแจ้งแก่กสัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุมทนาบุญทั้งหลายที่้าาเจ้าให้แล้วขอสัตว์ต้องปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอข้อมาอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัตว์จะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตราัย ด้วยการสัตย์ยายบทสวดมนต์พัดสวดพระประิษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขห้หยพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอวเทพเวทวดาทั้งหลายโปรดอนมโนนาในการสวดรรสัตยายมนลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนมโมทนาแล้วปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระเก่งพรพินาชโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างใน อนาคตขอจงเปเี่ยนุภาพแห่งพัปริษและคำคลในพระคาถาต,ต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธาุ